สวัสดี EP แรกของหลาย ๆ วันเลยนะครับผมก็มีปัญหาเรื่องไม่มีเสียงของการลงคลิปนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับ นี่ก็ลงทุกวันอยู่นะครับผมนะตั้งแต่ห้างเช้านะครับ นี่ภาคเช้ามานะครับ สตาร์ทที่ห้างนะครับ ก็ตายไปนับมา 5 แทนนะครับ ลง 4 5 นะ ฟัน4นะครับผมนะ มา 5 แทนก็ได้ไต้วีครับผมนะ ก็ได้ไต้วีมาแทนก็ได้ 2 เด้งนะครับ บนล่างแล้วก็มาได้ไทยเที่ยงไต้หวันแล้วก็ไตนอยสตาร์นะครับอ่ะมาดูภาคบ่ายนะครับ เดี๋ยวจะรีบลงให้แล้ว น่าจะแก้ปัญหาเรื่องคลิปไม่มีเสียงได้แล้วนะครับผมก็ที่ไม่ได้ลงคลิปนะ ที่ไม่มีเสียงนี่คือบ่าย3ครับด่วนเลยนะ หลาย ๆ ท่านก็คงทันนะเหลือเวลา 10 นาทีนะครับผมนะ 32 31 38 2 38 เกาหลี 9 ครับ 91 92 93 นะครับ 193 แล้วตัวต่อมาก็คือนิวีนะครับผมนะ นิวีนะครับผม ตัวนะครับนิวีนะครับผมนะนิวีกับลาว HD นะครับตามนี้นะครับผมอันนี้คือสถิติที่เมื่อวานนะครับผมมีติ๊กนี่คือเมื่อวานเข้านะครับอันนี้เมื่อวานหลุดนะครับ ถ้าลบแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวจะรีบลงคลิปให้นะครับโชคดีมีตังค์ใช้นี่กี่บาทเกาหลีครับผม